โครงการส่งเสริมทักษะปัญญาประดิษฐ์หลักสูตร AI on Cloud โอกาสดีๆมาถึงแล้วสำหรับหลักสูตรที่ช่วยให้เราได้ทำงานด้านปัญญาประดิษฐ์ หรือ AI Artificial Intelligence AI on Cloud เป็นหลักสูตรเร่งรัดที่จะทำให้ผู้เรียนได้รับทักษะและความรู้มากมาย เกี่ยวกับเทคโนโลยีด้าน AI อย่างเช่นอัลกอริทึมพื้นฐาน หรือเทคนิคต่างๆ ที่ใช้สำหรับการพัฒนา AI ยิ่งไปกว่านั้น ผู้เรียนจะได้รับการอบรมสำหรับการใช้เครื่องมือบน Cloud Platform เพื่อสร้างโมเดลที่จะใช้สำหรับวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและชาญฉลาด และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในภาคธุรกิจได้จริง ด้วยความร่วมมือจาก 4 หน่วยงานที่สำคัญทั้งภาครัฐและเอกชน ได้แก่ depa AIT SCB Academy และ Microsoft Thailand หลักสูตรนี้เหมาะสำหรับผู้ที่จบสาขาด้านคอมพิวเตอร์ไอทีและสาขาที่เกี่ยวข้อง นักศึกษาระดับปริญญาตรีที่ใกล้สำเร็จการศึกษา หรือนักศึกษาที่จบการศึกษาแล้วไม่เกิน 2 ปี โดยเนื้อหาหลักสูตรด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ประกอบด้วย 5 หัวข้อหลักได้แก่ Fundamental of AI and Cloud Computing in Practice, Machine Learning, Computer Vision, Natural Language Processing NLP, Conversational AI อีกทั้งยังมีกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้ รวมถึงการสร้าง portfolio ให้กับผู้เข้ารับหลักสูตร เพื่อเตรียมความพร้อมผู้เรียนให้สอดคล้องกับตลาดแรงงาน ทั้งภาคทฤษฎีและปฏิบัติ ที่สามารถนำไปใช้ในการทำงานได้จริง มีการติวเข้มก่อนสอบวัดผล เสริมสร้างทักษะการทำงาน Learning Community Coach และ TA ที่จะช่วยตอบคำถามระหว่างการเรียนรู้ หากคุณสามารถผ่านเกณฑ์การวัดผล คุณจะได้รับ Certificate หลักสูตรจากโครงการที่ได้รับการรับรองจากทั้ง 4 หน่วยงาน พร้อมทั้งใบ Professional Certificate ผ่านหลักสูตรจาก Microsoft ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดแรงงานอย่างมาก ก้าวสู่ตลาดแรงงานอย่างมั่นใจ มาร่วมพัฒนาทักษะไปด้วยกัน คุณทำได้